สวัสดีครับนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูอติราช ชัชวาลย์นะครับ รับผิดชอบในการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ คุณครูชื่อเล่นชื่อคุณครูเพรียวนะครับ ซึ่งในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ตอนนี้เนี่ยเราเรียนถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ส่วนมีบางห้องที่อาจจะเรียน เลยไปแล้ว แต่ว่าคุณครูก็อาจจะทบทวนให้นะครับ ให้พวกเราเนี่ยตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ในส่วนของการเปรียบเทียบเศษการเปรียบเทียบจำนวนนับครูพูดผิดตลอดเลย เพราะว่า ไปสับสนกับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชั้นป ห้านั่นนะ ก็เลยสับสนนิดนึงการเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ครูจะอธิบายถึงจำนวนนับให้ฟังนะครับ จำนวนนับนะครับจำนวน นับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า natural number นะครับจำนวนนับคืออะไร จำนวนนับคืออะไร คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับว่า ไอ้ตัวจำนวนนับนับนี่มันคืออะไรนะครับ ถ้าเราพูดตามตรงเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนับนะครับจำนวนนับก็คือจำนวนธรรมชาติที่เราใช้นับ สิ่งของใช้นับโต๊ะใช้นับเก้าอี้ใช้นับ ผลไม้นั่นเองนะครับโดยจำนวนนับเราจะไม่เริ่มจากศูนย์นะครับ เวลาเรานับสิ่งของเราต้องนับตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าจำนวนนับนะครับ โอเคนะครับนี่เขาเรียกว่าจำนวนนับนะครับอ่ะขีดเส้นใต้ไปให้ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของเราบ้างนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับการเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับจะมีด้วยกันสองขั้นตอน นะครับ ครูเคยอธิบายไปรอบหนึ่งแล้วล่ะครับนะครับ มี สอง ขั้นตอน นะครับ มีสองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไปอย่างรวดเร็วนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นับจำนวนหลัก ของจำนวน นับนั้นนะครับ ให้ นับ จำนวนหลัก จำนวนหลักนะครับ อ่าให้นับจำนวนหลักนะครับ วงเล็บ นะครับเดี๋ยวครูขอเขียนเปลี่ยนนิดนึง วงเล็บนะครับ หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อยนะครับ หลัก มาก มี ค่ามากนะครับ หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อยนะครับ หลัก น้อย มีค่าน้อย นะครับ ตรงนี้พวกเราจดใส่สมุดเลยนะครับ ใครจดเสร็จแล้ว หรือว่าเคยจดในห้องเรียนนะครับ เราก็ดูทบทวนตามนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นับจำนวนหลัก หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อย โอเคนะครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สอง ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน ถ้า จำนวนหลักเท่ากันนะครับ ถ้าจำนวนหลัก เท่ากัน ถ้าจำนวนหลักเท่ากันให้เทียบนะครับ ให้เทียบ ให้ เปรียบเทียบนะครับ หรือเทียบก็ได้ ให้เปรียบเทียบ โอเค ครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะครับผม ให้เปรียบเทียบนะครับ จาก ซ้ายก็คือหลักมากนั่นเอง จากซ้าย ไปขวา ไป ขวา ทีละหลักนะครับ ทีละหลัก โอเคนะครับ ทีละหลัก โอ้ยครูเขียน เดี๋ยวครูลบออกกันนะครับ ทีละหลักนะครับ ทีละหลัก เห็นไหมครับ ขั้นตอนมีอยู่ด้วยกันสองขั้นตอนนะครับ มีสองขั้นตอน ตัวนี้เนี่ยคือ คอนเซปต์ที่เราจะต้องรู้นะครับ ความคิดรวบยอดของเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับ นี่แหละ คอนเซปต์มันมีแค่นี้แหละนะครับ เราก็ต้อง จำคอนเซปต์มันให้ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะ ดอกจันไว้ให้นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยตัวสำคัญเลยสองคอนเซปต์ตัวนี้เนี่ย นี่ตัวนี้เนี่ย มันดอกจันไว้เลยสามดอกนะครับ ให้พวกเรานี่จดลงในสมุดตามของครูเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยว ครูเปลี่ยนให้ นะครับ ให้พวกเรา ตีกรอบไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยคือตัวสำคัญนะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้เนี่ยคือตัวสำคัญ นี่ ตีกรอบไปเลยนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับอ่ะ ทีนี้ เรา อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูสักสักตัวอย่างสองตัวอย่างเนาะ สองตัวอย่าง อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงมือทำแบบฝึกกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง เอาจำนวน ตัวอย่างที่หนึ่งเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนนิดนึง ตัวอย่างที่หนึ่ง ที่ครูจะยกตัวอย่างตัวอย่างเช่น อ่า สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพัน หนึ่งร้อย ตัวนี้ เห็นไหม กับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาเขียนจะเขียนไม่พอกับ สามแสนสี่หมื่น สองพัน สี่ร้อยนะครับอ่ะเอาตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว โอเค สี่ร้อย นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราดูนะครับเราดูง่ายๆอ่ะ ดูใกล้ๆนะ ดูง่ายๆวิธีการ ปึ๊บ ไอ้สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็มาดูว่ามันมีกี่หลัก อ่าหลักหน่วยเลขศูนย์นับไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแสดงว่ามันมีเจ็ดหลัก นี่เจ็ดหลัก นี่ครูเขียนลงไปเจ็ดหลัก เอาแล้วตัวนี้ล่ะสามแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย มันมีกี่หลักเราก็นับ อ่าขอเปลี่ยนปากกานิดหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแสดงว่าตัวนี้นี่มีหกหลัก หกหลัก โอเค เห็นไหมครับ ถ้าเราดูขั้นตอนที่หนึ่งให้นับจำนวนหลักหลักมากมีค่ามากหลักน้อยมีค่าน้อยเพราะฉะนั้น เราเห็นอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดังนั้นดังนั้น สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ มีเจ็ดหลักมันต้องมีค่ามากกว่าแน่นอนเพราะตัวนี้มีหกหลัก มากกว่าตัวสามแสน สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแน่นอน เห็นไหมครับ เครื่องหมายมากกว่ายังไงเอา เครื่องหมายมากกว่านะครับ ก็คืออ้าปากไปหาตัวมากนี่ดูด้วย นี่ปากมันอ้าเนี่ยอ้าไปหาตัวมากนี่เดี๋ยวเขียนใหม่ ปากมันอ้านะครับนี่ เห็นไหมครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมันเจ็ดหลักตัวนี้มันหกหลัก ตัวเจ็ดหลักมันก็ต้องมากกว่าหกหลัก โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวสี่ล้าน ห้าแสนสามหมื่นสองพันเนี่ย หนึ่งร้อยมันก็ต้องมากกว่าสาม สามแสนสี่หมื่น สองพันสี่ร้อยโอเคนะครับ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆ แต่ว่าส่วนมากเขาไม่ออกแบบนี้หรอกครับ เขาไม่ชอบออกแบบนี้หรอก อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกัน ว่าเขาจะออกแบบไหน เดี๋ยวกูขอ เขียนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง อ่ะ ตัวอย่างที่สอง อาจจะไม่ตรงนะครับ ไม่เป็นไร ตัวอย่างที่สอง ขอขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตัวอย่างที่สอง คุณครูจะเอาแบบง่ายๆนะครับ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างเช่น อ่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบตัว สามล้าน สี่แสน ห้าหมื่นสองพัน เดี๋ยวเขียนห่างๆกันนิดนึงนะครับ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ กับ อีกตัวหนึ่ง สามล้าน สี่แสนห้าหมื่น สองพัน เจ็ดร้อยสามสิบ หก นะครับ พูดผิด พูดผิดนะครับ อ่า สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้ เขาบอกว่า ให้เรา ขั้นตอนที่หนึ่งเขาให้นับจำนวนหลัก หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อย ทีนี้เราก็มานับจำนวนหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้มีเจ็ดหลัก อ่ะ กูเขียนเลขเจ็ดเฉยๆนะ อันนี้เจ็ดหลัก โอเค เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ อันนี้แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้ก็มีเจ็ดหลัก โอเค เจ็ดหลัก เห็นไหม มีเจ็ดหลักหลักทั้งคู่นะครับ ทีนี้ถ้าจำนวนหลักดูขั้นตอนที่สองนะ ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน เห็นไหม ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน เห็นไหม ให้เปรียบเทียบจากซ้ายไปขวาทีละหลัก หรือเปรียบเทียบจากหลักมาก ไปหาหลักน้อยก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ อ่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะ โอเค เดี๋ยวกูหาเปรียบเทียบดู นะครับ ขอขยายนิดหนึ่งนะครับ โอเค เปรียบเทียบจากซ้ายไปขวา ซ้ายคือหลักล้าน เปรียบเทียบกันเลย เห็นไหมครับ หลักล้าน แสดงว่าตัวนี้เลขสาม ตัวนี้ก็เลขสาม แสดงว่าสามเท่ากับสามนะครับ มันมีค่าเท่ากัน เราก็ ขยับ ไปหลัก ต่อไปนะครับ ก็คือหลักที่อยู่ขวามือก็คือหลักแสนนะครับอ่ะดูต่อไปเลขสี่กับเลขสี่เท่ากันอีก ขยับไปอีกเลขห้ากับเลขห้าเท่ากันอีก ขยับไปอีกนะครับ ขวามือเลขสองกับเลขสองเท่ากัน เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดเท่ากันอีกนะครับ ขยับจากซ้ายไปขวา ขวาก็คือค่าน้อย ต่อไปหลักสิบเราดูหลักสิบนะครับ หลักสิบตัวนี้คือเลขสองเห็นไหม ครูสี่เหลี่ยมไว้ หลักสิบ ตัวนี้คือเลขสาม นะครับ แสดงว่าถ้าเราดูนะครับ ตัวสองเนี่ยมันเป็นยังไงกว่าสามครับ ในหลักสิบ สอง เลขโดดในหลักสิบ ก็คือเลขสองกับเลขสามนะครับ เลขสองน้อยกว่าเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า อ่ะเราจึงสรุปได้ว่านะครับ ตัวสามล้าน สี่แสนห้าหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยยี่สิบหกตัวนี้เนี่ย นะครับ โดยที่เลขสองมันน้อยกว่าเลข สามนะครับ เลขสองน้อยกว่าเลขสาม นะครับ ถ้าเราสังเกตก็คือเลขสองตัวนี้เนี่ย มันน้อยกว่าเลขสาม เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเลขสองเนี่ยมันต้องน้อยกว่าแน่นอนนะครับ โอเค ก็คือเขียนอีกตัวหนึ่ง นะครับ สามล้าน สี่แสน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหกอ่ะกูเขียนแล้วแล้ว นี่เลขสองตัวนี้มันน้อยกว่าเลขสามเพราะฉะนั้น เราก็ต้องอาปากไปหาตัวมากนี่อ้าปากมันไป นี่ปากมันอ้าออกแล้ว อ้าไปหาตัวมากเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบจำนวนนับเนี่ย มีด้วยกันสองขั้นตอนนะครับจำให้ดี หนึ่ง ให้นับจำนวนหลัก หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อย นะครับ ถ้าจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบจากซ้ายไปขวาทีละหลักโอเคไหมครับ นี่จำคอนเซ็ปต์มันแค่นี้ แล้วเราจะทำได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการอธิบายการเปรียบเทียบจำนวนนับเนี่ยครูอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ หน้าที่เราจะต้องทำแบบฝึกคือหน้าไหนเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครูออกก่อน นี่นะครับ ก็คือหน้าสิบนะครับ คือหน้าที่เราจะต้องทำแบบฝึก นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูสักข้อสองข้อนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูสักข้อสองข้อนะครับ อ่า เดี๋ยวขอออกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หน้าสิบที่เราจะต้องทำกันนะครับ ทีนี้มาดูหน้าสิบนะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า เขาบอกว่าระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่า หก หกสิบ อะไรครับ ตัวนี้ นี่ นี่ ตัวนี้ เดี๋ยว นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร หน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน ถ้าตั้งแต่ล้านขึ้นไปเนี่ยเรามัดรวมกันเลย เวลาเราอ่าน ครูสอนเวลาเราอ่านไปแล้วนะครับ ให้เราอ่านว่า หกสิบเจ็ด ล้าน เห็นไหม เลขเจ็ดที่อยู่หลักล้านเนี่ยเปรียบเสมือนหลักหน่วย เลขหกนี่เปรียบเสมือนหลักสิบ อ่านไปเลยว่า มัดรวมกันและอ่านไปเลยว่า หกสิบเจ็ด ล้าน เลขแปดอยู่หลักแสน อ่านปกติ หลักที่เหลืออ่านปกติก็จะเป็น หกสิบเจ็ด ล้าน แปดแสน หนึ่งหมื่น ห้าร้อยเก้า โอเคนะครับ วิธีการอ่าน ทีนี้ เรามาเทียบทีละหลักกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเรามานับจำนวนหลักก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมีจำนวนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดหลักนะครับ อ่ะ กูเขียนแปดหลักนะครับ โอเค โอเค นี่นะครับ มีแปดหลัก เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะครับ มีแปดหลัก โอเคเนาะครับ มีแปดหลักนะครับ ทีนี้เขาถามหาจำนวนที่น้อยกว่า เราก็มาดูว่าตัวไหนบ้างที่มันมีน้อยกว่าแปดหลักบ้างนะครับ ตัวนี้มีกี่หลัก เราก็มาหาไล่ดูทีละตัว แล้วก็ตัดออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดหลัก แสดงว่ามันน้อยกว่าแน่นอนนะครับ เราก็ระบายสีไปเลยอ่ะสมมติว่ากูระบายสีตัวนี้ โอเค ระบายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหาอีกนะครับ ถ้าหลักจำนวนหลักมากกว่าเนี่ย เราตัดทิ้งได้เลย มันต้องการหาตัวน้อยกว่านะครับ โอเค ตัวไหน ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลัก แสดงว่ามันต้องน้อยกว่าแน่นอน ตรงนี้ก็เจ็ดหลัก เราก็ระบายสีเลยครับ อ่ะ กูเปลี่ยนระบายสีบ้าง โอเค เนาะ โอเคเนาะ นี่เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ตัวไหนอีก เอาตัวที่เป็นตัวมากบ้าง อ่านับจำนวนหลักตัวนี้นะ เอาตัวนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยมันคือสิบหลัก แสดงว่าสิบหลักมันมากกว่าแปดหลักแน่นอน แสดงว่าตัวนี้เนี่ยต้องมีค่ามากกว่า เขาไม่ใช่ เขาต้องการน้อยกว่า ตัดออก โอเคไหมครับ พอทำได้เนาะ อ่ะ ลองลงมือทำนะครับ เดี๋ยว อ่า แบบฝึกครูจะให้ส่งในวันที่มาโรงเรียนนะครับ แล้วก็อาจจะรายงานทางไลน์ให้ครูด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อที่สองเขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่องว่าง ไอ้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยไม่ต้องไปจำอะไรมากครับ ฝั่งไหนมากให้อ้าปากไปหาฝั่งนั้น จบ นี่ครูเขียนไว้ให้เลย นี่ขยายความไปเลย ฝั่งไหนมาก อ้าปากเลยครับ อ้าปาก หาฝั่งมาก อ่า ฝั่งมากนะครับ ครูยังไม่ได้เปลี่ยนปากกาเลย ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ โอเค ฝั่งไหนมากก็อ้าปากไปหาฝั่งมาก อ่ะ มาดูข้อแรก ขั้นตอนแรกในการเปรียบเทียบจำนวนครูสอนไปแล้ว ขั้นตอนแรกในการเปรียบเทียบจำนวนนะครับ อ่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย เราอ่านว่า หกแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาเปรียบกันยังไง ดูนะครับ ดูทีละตัว ทีนี้เรามานับจำนวนหลักก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกหลัก อันนี้กี่หลักครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้หกหลัก อันนี้ก็หกหลัก แสดงว่าจำนวนหลักเท่ากันแน่นอน เมื่อจำนวนหลักเท่ากันเราก็มาดูทีละหลัก เทียบจากซ้ายไปขวา จำได้ไหมครับ เทียบจากซ้ายไปขวา นี่ เห็นไหมครับ ให้นับจำนวนหลัก หลักมากมีค่ามาก หลักน้อยมีค่าน้อย ถ้าจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบจากซ้ายไปขวาทีละหลักนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ดูตัวแรกตัวนี้เลขหก อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้เลขหก หลักแสนก็เลขหก ต่อไปเลขสอง อันนี้ก็เลขหก อันนี้เลขสอง อันนี้เลขหก เห็นไหมครับ ฝั่งไหนมากกว่า เลขสองกับเลขหก ฝั่งเลขหกมากกว่า เพราะฉะนั้นอ้าปากไปหาฝั่งมาก จบแล้วครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น หกแสนสองหมื่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ย มันน้อยกว่า หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แน่นอน เพราะว่าเลขสอง เลขโดดที่เป็นเลขสองในหลักหมื่น กับเลขหก ในหลัก ที่เป็นเลขโดดในหลักหมื่นเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้มีค่า สองหมื่น ตัวนี้มีค่า หกหมื่น หกหมื่น ก็ต้องมากกว่า นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ ใบงานไปในทางไลน์นะครับ ให้พวกเราทำใส่สมุดนะครับ มีใบงานด้วย แล้วก็ทำหน้าสิบมาให้ครูด้วยนะครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ